สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel เช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะ กับเกษตรสวนผสมค่ะ มื้อนี้สาวหม่องพามาเก็บเห็ดเฟียงเด้อค่ะ เห็นไว้มื้อเช้านี่ค่ะ บ่ฮู้ว่าส่ำใด เฮาไปเบิ่งกันค่ะ กองเฟียงที่สาวหม่องหดไว้นะพี่น้อง สาวหม่องหดฟางไว้ให้เห็ดเฟียงเกิดค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอากาศเย็นๆ อยู่ค่ะ ช่วงเช้าๆ เนาะ เป็นลมพัดเย็นๆ หนาวๆ อยู่ค่ะ ช่วงเช้าๆ สายมาก็ยังมีลมพัดอยู่เด้อค่ะ นี่ อันนี้ตอนเที่ยงเด้อค่ะ ที่สาวหม่องถ่ายนี่ตอนเที่ยงเด้อ เที่ยงกว่าๆ ก็ยังมีลมพัดเย็นๆ อยู่ค่ะ แต่แดดก็ฮ้อนอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ฮ่มก็เย็นค่ะ เพราะว่าเป็นลมพัดออกเย็นๆ เนาะค่ะ มาหลบฮ่มป่ากล้วยถ่ายคลิปพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งเห็ดเฟียงค่ะ แดดจ้าค่ะ ช่วงนี้ เห็ดเฟียงเกือบสิบานค่ะ นี่กองเฟียงที่สาวหม่องเบิ่งไว้ อันหมู่ปกไว้นั้นยังดอกน้อยอยู่ค่ะ ให้เพิ่นใหญ่ก่อน เดี๋ยวสิมาเก็บให้เบิ่งอีกอยู่เด้อค่ะ จะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ ถ่ายแต่ดอกอันใหญ่ๆ ก่อนค่ะ เกิดออกมาจากฟางเลยเด้อค่ะ บ่ได้ใส่เสื้อใส่หยัง คือเป็นเห็ดฟางธรรมชาติเลยเด้อค่ะ นี่ ให้เบิ่งไกลๆ ค่ะ เป็นเห็ดฟางธรรมชาติที่เกิดเองเลยเด้อค่ะ นี่ เกิดออกมาจากเฟืองค่ะ อันนี้แดดส่องแฮงโพดพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ค่อยใหญ่ บัดนี้ ดอกนี้ค่ะ โอ้ย บัดนี้อัน ออกมาจากไหนๆ พุ้นนะคะ พุ้นนะ จักเพิ่นออกมาแบบใด เพิ่นซุ่มอยู่ข้างล่างค่ะ เพิ่นก็เลยออกมาเป็นไหนๆ สาวหม่องก็บ่ได้เบิ่งมื้อวานนี่ค่ะ เพราะว่าบ่เห็นค่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิดมาจากข้างในอันนั้นพุ้นนะพี่น้อง มัวค่ะ พุ้นนะ เกิดมาจากข้างในเลิกๆ เพราะว่าบ่เห็นว่าเพิ่นออกค่ะ จักดอกละหือ สองดอก โอ้ น่าจะเกิดหลายๆ ดอกเนาะ ดอกอ้วนดอกใหญ่ดีอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ เห็นประมาณสามดอกนี่แหละค่ะ นี่ อุปกรณ์ใส่เห็ดเฟียง เพิ่นก็สิออกเรื่อยๆ อยู่ดอกค่ะ สาวหม่องว่าเด้ เพราะว่าสาวหม่องหดน้ำไว้อยู่ อุ้ย มื้อวานนี่ถ้าสาวหม่องมาเบิ่งนี่ จูมใหญ่คักเด้เนี่ยค่ะ บ่ได้มาเห็นเนาะมื้อวานนี่ อุ้ย พุ้นนะค่ะ ตูมใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลยค่ะ พุ้นนะ อุ้ย สะออนดอก ตอนเป็นไข่คือจะไข่ใหญ่คักวะ เอ้ย มื้อวานนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย พุ้นนะค่ะ หดน้ำไว้เพิ่นก็สมบูรณ์ ออกให้ได้กินเรื่อยๆ ค่ะ พุ้นนะ เพิ่นออกนำโกน ปิดไว้ก่อนค่ะ หาเพิ่นสิออกอีก นี่ล่ะ เห็ดเฟียงธรรมชาติพุ้นนะ บ่แม่นดอกน้อยเด้อค่ะ ดอกใหญ่ โอ้ ดอกบักใหญ่ ไปเอาดอกอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอก อันนี้ปลูกไว้ ปลูกดอกนี้ไว้ค่ะ เฮาเก็บดอกนี้ อันนี้ดอกนี้ เมื่อวานนี้สาวหม่องบ่เห็น อึบ โอ้ มีฮอดบงกือ โอ้ย แมงบงกือ บงกือแดงอยู่กับเฟียงเด้อค่ะ เพราะว่าบงกือชนิดนี้มักเกิดแต่กับหม่องซุ่มๆ ค่ะ เดี๋ยวเลาะหาอีกเบิ่งก่อนค่ะ เผื่อเพิ่นลักเกิด ต้องส่องหาตัวค่ะ ส่องหาดีๆ ถ้าหาบ่ดีเฮาก็บ่เห็น ลางเทื่อเพิ่นก็ลักเกิดอยู่เลิกๆ พุ้นนะค่ะ เบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวตอนแลงหดผักนำก็สิหดอันนี้ไว้อีก ให้เฟียงเน่า ถ้าเฟียงเน่านี่เกิดดีๆ เด้อค่ะ เห็ดเฟียง ลางเทื่อเป็นไข่ๆ เฮาก็บ่เห็น เฮาต้องหดไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งใหม่ ตอนแลงสาวหม่องมาหดผัก ก็สิหดกองฟางพร้อมค่ะ นี่ ได้สามจูมค่ะ บ่ทันได้บานคัก เอิ้นเป็นจูมเนาะพี่น้อง นี่ ฮ้อนคัก โอ้ ย่างฮ้อนเลยค่ะ โอ้ย ฮ้อน สาวหม่องก็สิปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดเฟียงให้เบิ่ง บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นอากาศฮ้อนๆ ค่ะ แต่ว่าก็ลมเย็นอยู่ค่ะ มีลมน้อยๆ แฮงแฮงคอยสลับกันไป คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ